อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องปองป่ายสู่ผู้สุคน ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาของพ่อหวัน วันพุธที่ห้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาวันจันทร์ของพ่อหวันหลุดเด้อพี่น้องเด้อ ของพ่อเพิ่นก็หลุดหลายงวดแล้ว เพิ่นก็ว่าขี้หยุดเนาะพี่น้องเนาะเอา ทุกอาจารย์ทุกสำนักมีเขาไม่หลุดหมดแล้วพี่น้อง วันพุธ ที่ห้า วิ่งบนล่าง หนึ่ง สอง เพิ่นเน้นสองเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นสอง เด่นสองรองหนึ่ง โอ้พี่น้องสอง สองมาสี่งวดติดเดี๋ยวดิมาสองสี่แล้วก็มาสองหาสองงวด แล้วก็มาสองหกอีก เอามาเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่า สองกี่เดือนงวดที่หาบ่ หรือว่าสองจะหยุดมาหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่ สองห้า สี่คู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสี่คู่เหมือนเดิม มีเลขสามตัวอยู่สองคู่ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า เจ็ดหลักร้อย เจ็ดสองห้าเจ็ดสองสี่ เจ็ดสองห้าเป็นตัวเน้น ถ้าพี่น้องมักเจ็ดสองสองเจ็ดก็ตัดเอาซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหยังจังว่าจังสั้นเห็นบ่มันออกสองสี่แล้วก็สองหาสองวันแล้วมาสองหกบาดนี้มันยั่งสองเจ็ดได้นี่เด้อมันยั่งสองเจ็ดนี่ ถ้าพี่น้องมักเจ็ดสองก็ตัดเอาซ้อยเอานี่ เจ็ดสอง นี่ อันนี้เขียนให้เบิ่งซื้อได้อพี่น้อง พ่อเพิ่นบ่ได้เขียนให้มาได้เขียนให้เบิ่งซื้อถ้ามักนะ ส่วนตัวเน้นก็เน้น เน้นติดสองนะพี่น้องเด้อ สองสี่ สองห้าอันนี้คือตัวเน้นตัวเด่น อ่ะ อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอา ของพ่อหวัญ วันพุธที่ห้าพฤศจิกาสองห้าหกแปด ลาว วิ่งหนึ่งกับสองเพิ่นเน้นสองร่องหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสี่สองห้าสองสี่สองห้าเป็นตัวเน้น ส่วนเลขสามตัวนี่คือ เจ็ดสองห้าเจ็ดสองสี่เจ็ดสองห้านี่เป็นตัวเน้น ถ้าพี่น้องมักเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ก็ตัดเอาเอาซ้อยเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัดเอาซ้อยเอา เจ็ดสองสองเจ็ดนี่เขียนในเบิ้งซื้อดอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้ให้มาดอกนี่ เพิ่นบ่ได้ตัดเพิ่นในซ้อยดอก ตัดซ้อยพี่น้องเขาเบิ้งซื้อ เอาตามนั้นละพี่น้อง ขอบคุณพ่อหวัญหลายๆ ขอให้พี่น้องมันมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม